ดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกับพวกเราที่ Benz Talingchan นะคะ บุ๋ม Benz Talingchan ค่ะ
ผมต้นเบนซ์ Talingchan ครับ
วันนี้พวกเราจะพามาดูรถไฟฟ้านะคะที่เป็นที่ยอดนิยมนะตอนนี้นะคะ เป็นรถ เอส ยู วี ของเบนซ์นะคะ ก็คือ EQB สองห้าศูนย์ AMG Line นะคะ เราไม่มารีวิวอะไรเยอะค่ะวันนี้ก็คือคนอื่นรีวิวกันหมดแล้ว เราจะพามาดูว่ารถจริง อันนี้จะเป็นรถส่งมอบอะค่ะ ก็คือมีสีขาวแล้วก็สีดำนะคะที่มีอยู่ตอนนี้นะคะอ่ารถไฟฟ้าวิ่งได้กี่กิโลคะพี่ต้น
รถไฟฟ้าของเราจะวิ่งได้ สี่ร้อยหกสิบ กิโลต่อการชาร์จหนึ่งครั้งครับน้องบุ๋ม
แล้วตอนนี้ค่ะ มีขายไหมคะ หรือว่าเป็น pre-order อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแล้วครับผมอย่างที่น้องบุ๋มเห็นเลยคันนี้คันสีดำเนี่ยจะเป็นรถที่พร้อมส่งมอบซึ่งเป็นลูกค้าของ
สีดำ
ต้นเองครับผม
แหมว้า ตบมือรัวๆค่ะ
อ่าดูรัวๆเลย
แล้วก็ตอนนี้คือสีขาวก็คือรถส่งมอบเหมือนกัน
ส่งมอบเหมือนกันใช่ครับติดฟิล์มแล้วเรียบร้อยครับผม
แล้วถ้า โอเค แล้วตอนนี้ค่ะผมคือมีข้อสงสัยว่า
ยังไงครับผมว่ามา
ฝนตกบ้านเราตอนนี้ก็ถ้าใช้รถเนี้ยคือเราต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะ เพราะว่าตอนนี้คือฝนตก
ทางด้านหน้าก็คือจะเป็นแบบว่าเป็นกระจังหน้าที่แบบปิดทึบแล้วเนาะ
ค่ะ
อ่าก็อย่างที่น้องบุ๋มสงสัยว่าถ้าเกิดลุยน้ำถามว่าลุยได้ไหมก็
ใช่
ไปได้นะครับผมอย่าง
อ๋อค่ะ
ตัวล้อเนี่ยก็สามารถลุยได้ถามว่าประมาณไหนก็คือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณครึ่งล้อนะครับผมอ่าโอเคก็จะมาให้ดูความสวยงามของ
ค่ะ อ๋อค่ะ
รถ EQB รุ่นใหม่ตัวนี้ก็คือกระจังด้านหน้านะครับเป็นแบบปิดทึบแล้วพร้อมโลโก้ Mercedes-Benz นี่เลยนะครับน้องบุ๋มแล้วก็ไฟเป็น แอล อี ดี Performance นะครับผมแล้วก็นี่เอกลักษณ์เลยน้องบุ๋ม
ค่ะ ค่ะ
สีฟ้าสวยเลยนี่
อ๋อก็คือเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยใช่ไหมคะโอ้
ใช่แล้วนี่ครับเอกลักษณ์เลย
ว้าวมากค่ะ
ชื่อว่าอะไรครับ EQB สองห้าศูนย์ AMG Line ทำไมถึง AMG ชุดแต่งครับน้องบุ๋มนี่ชุดแต่ง
เอ็ม จี Line ค่ะ ก็คือเป็นอุปกรณ์ เอ เอ็ม จี เลยใช่ไหมคะ
ใช่ชุดแต่งเลยพร้อมเซ็นเซอร์
รอบคันไหมคะ
รอบคัน
อุปกรณ์
รอบคันครับน้องบุ๋ม
ค่ะ ก็มาดูกันเลยค่ะว่า EQB สองห้าศูนย์ AMG Line นะคะ อ่า พี่ต้นคะ คือรถรุ่นนี้ค่ะ เขาวิ่งความเร็วได้ที่เท่าไหร่คะ
รถคันนี้วิ่งความเร็วได้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับน้องบุ๋ม
แล้วถ้าสมมติว่าบุ๋มใช้ไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยคะ เหมาะไหมคะ กับการใช้ผู้หญิงคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้เหมาะมากอยู่แล้วเพราะว่าถ้าขับทางไกลอ่ะอันนี้แรงม้าได้ถึงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืมค่ะ
แรงบิดได้อยู่ถึงสามร้อยกว่านิวตันเมตรเลยนะครับน้องบุ๋ม้
โอ
ขับในเมืองก็สบายขับนอกเมืองก็สบาย
ก็คือเรื่องชาร์จอะไรนี่คือได้หมดเลย
เรื่องชาร์จสะดวกครับเพราะเดี๋ยวนี้ก็มีสถานีตามชาร์จตามปั๊มทั่วไปอยู่แล้วซึ่งอันนี้จะรองรับสองระบบด้วยครับน้องบุ๋มก็คือจะมีช่องเอ่อกระแสรองรับกระแสสลับของ
ค่ะ
เอซี
ค่ะ
แล้วก็รองรับกระแสตรงเลยนะครับของ
ค่ะ
ดีซี
ค่ะ
ครับน้องบุ๋ม
อ๋อก็คือสามารถใช้ได้ทั้งสองแบบเลย่นะคะ
ใช่แล้ว ใช
ก็เออก็ค่อนข้างสะดวกนะคะ
ใช่
แล้วผมอยากทราบว่าเออรถ รุ่นเนี้ยค่ะนั่งได้กี่ที่นั่งคะดูเหมือนคันใหญ่มากเลยอะค่ะ
รถนี้จะนั่งได้อยู่ที่ห้าที่นั่งครับน้องบุ๋ม
อ๋อ โอเคคือนั่งได้แบบสะดวกสบายเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ก็อ่าเหมือนเห็นข้างหลังเป็นหลังคาซันรูฟใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับเป็นหลังคาซันรูฟแล้วก็จะมี roll bar ไว้สำหรับ ใส่ของได้ด้วยน้องบุ๋มใช
อ๋อค่ะ
่
ก็คือตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อ่ะ
แล้วด้านในอะค่ะก็คือผมอยากเห็นเรื่องแบบเออระบบด้านในของเขาเบาะหรือว่าจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้
คือเข้าไปดูได้เลยไหมคะ
ได้เดี๋ยวพี่ต้นขออธิบายทางด้านนอกก่อนดีกว่าเพราะว่ารถเขามา
อ๋อได้ค่ะยินดีค่ะ
แบบว่า perfect มากก็คือจะเป็นล้อล้อนี้จะเป็นล้อสอง สาม ห้า สี่สิบห้าขนาดแม็กยี่สิบนะครับขนาดล้อยี่สิบนะครับล้อเนี่ยจะเป็นล้อสไตล์ใหม่เลยของ
ค่ะ
Mercedes-Benz เลยให้ความหรูหราสปอร์ตมากสวยไหมน้องบุ๋ม
ก็คือสวยมากค่ะก็คือเขาเน้นเป็นดีไซน์นี้ไปเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับเฉพาะเลยเอกลักษณ์เลยครับอ่า
คือมองมารู้เลยว่าเออเป็นรถไฟฟ้าเพราะว่าล้อเขาจะแบบไม่เหมือนใคร
สวยมากใช่เด่นมากเลยใช่ครับเด่นมากแล้วก็มาต่อที่ทางด้านข้างด้านข้างจะเป็นระบบไฟเลี้ยวนะครับผมแล้วก็จะมีระบบ
ค่ะ
blind spot ด้วยน้องบุ๋ม
อ๋อ
blind spot คืออะไร
ก็คือคือคือผมไม่
เตือนก่อน
อ๋อโอเคก็คือเขาจะมีไฟตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะอ๋อ
อ่า รถที่มาเตือนมีมุมอับ ใช่เป็นรูปสามเหลี่ยมอ่าสะดวกสบายสำหรับผู้หญิงขับเลยเนาะ
ค่ะ อ๋อ โอเค ได้ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อใช่แล้วก็รอบคันนี้ก็คือจะเป็นระบบกุญแจ Keyless Go ทั้งสี่ด้านเลยน้องบุ๋มสะดวกสบายมาก
ก็คือแตะได้เลยใช่ไหมอ๋อง่ายๆค่ะ
ใช่เวลาแตะนี้ก็เปิดได้เลยใช่สะดวกสบายถึงบอกว่าผู้หญิงขับเนี่ยก็สบายสบายอย่างลูกค้าของของของพี่อ่ะคันเนี้ยสีดำเนี่ยก็จะเป็นคุณผู้หญิง
ค่ะ
แล้วก็ไว้เวลาขับรถไปรับลูกเขาบอกว่าสะดวกสบายคันเนี้ยเขาชอบมากเลยซึ่งก่อนหน้านี้เขาใช้เป็น
อ๋อ ค่ะ
จี แอล บี คราวนี้เขามาเลือกเป็น
ค่ะ
EQB เนี่ยเขาก็ถามพี่ว่า อันนี้มีแอร์หลังไหมซึ่งเดี๋ยวจะพาผมไปดูซึ่งมีแอร์หลังเท่านั้นแหละครับเขา
โอ้ ว้าวมากเลย
จองเลยชอบเลยและเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย
ใช่แล้วก็คือประหยัดพลังงานด้านน้ำมันด้วย อันนี้ก็คือไฟท้ายใช่ไหมคะพี่ต้น คือเขาจะมีดีไซน์คือยาวมาถึงด้านนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่แล้ว
โลโก้ตรงนี้ก็คือเด่นชัดเจนมาก EQB สองห้าศูนย์ แล้วก็มีโลโก้ Mercedes-Benz ชัดเจน
อ่าที่ที่ที่ต้องผมถามนี่ไงด้านหลังก็เป็นชุดแต่งของ เอ เอ็ม จีใช่แล้ว
อ๋อ ก็คือทำให้มีความเป็นสปอร์ต มีความ
ใช่
น่าขับมากขึ้น
ใช่ครับแล้วก็อันนี้คือรัดที่เปิดนะครับเปิดอย่างนี้เลยน้องบุ๋ม
อ๋อคือกดตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
แล้วถ้าจะปิดอะคะ ก็คือ
ปิดตรงนี้ดูข้างในก่อนไหมกว้างมากเลยน้องบุ๋ม
ข้าง อ๋อข้างในคือ กว้างมาก
นี่ใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าเราจะใส่ของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถพับเบาะได้เลยไหมคะ
ใช่ครับสามารถพับเบาะได้เลยครับ อันนี้ก็สามารถเลื่อนได้อย่างนี้เนาะ
อ๋อ เวลาปิดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับอ่าน้องบุ๋มจับไว้ก่อนลองดูเดี๋ยวพี่ต้นจะไปนี่เบาะ
ก็คืออย่างนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราสามารถถอดได้ นี่ครับโทษทีครับอ่าอยู่นี้
อืม
พี่ต้นต้องมาจับตรงนี้
ค่ะ ก็คือพับลงได้เลย
นี่ ใช่ใช่ใช่ กว้างไหมน้องบุ๋มกว้างนะ
คือ กว้างมาก คือบุ๋มเป็นคนชอบไปปั่นจักรยานก็คือสามารถใส่จักรยานได้แบบสะดวกเลยใช่ค่ะ
ใช่ใช่ คืออยากจะ อ๋อน้องบุ๋มชอบปั่นจักรยานเหรออ๋อ อย่างนี้สบายเลยนะ
ก็คือเอาจักรยานใส่ได้อย่างสะดวกสบายเลย
ใช่ใช่ใช่อย่างนี้สบายเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยถอดได้เลย
อ๋อแบบนี้
ใช่ใช่ใช่ นี
ก็เหมาะมากกับผู้หญิงที่แบบว่าต้องไป activity โอเคมากค่ะ
่ เฮ้ยโอเคเลยนะ
ก็คือใส่จักรยานหรือว่าถ้าเหมือนคุณผู้ชายเงี้ยไปตีกอล์ฟก็คือใส่ถุงกอล์ฟได้สะดวกสบายเลยเนาะ หรือว่าจะไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยได้แบบใส่บรรจุได้เยอะมาก
โอเค เขาดูข้างในต่อหรือว่าอ๋ออันนี้ก่อนนะ
ได้ อันนี้คือเป็นที่ชาร์จเหรอคะ หรือว่าเป็น
ใช่ครับอันนี้เป็นที่ชาร์จ
ก็คือมีแบบไหนบ้างอะคะ ก็คือที่เหมือนพี่ต้นบอก
ได้เดี๋ยวพี่ต้นจะพาไปดูทางด้านนู้นดีกว่าพี่ต้นเตรียมการชาร์จไว้แล้วได้เลยครับ
ดูมองไปมองมาไหมวะ
นี่ทางนี้เลย ตามมาเลยตามมาเลย ตามมาเลยน้องบุ๋มเปิดเลยครับน้องบุ๋มเปิดเลยอันนี้เป็น wall box นะครับ โอเค นี่ นี่น้องบุ๋มนี่ wall box
อ๋อ แล้วก็เราก็เสียบอย่างนี้ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็คือ
คือเสียบอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช้แล้วผู้หญิงใช้ได้สบายเลย
แล้วก็ไม่ต้องกดอะไรแล้วใช่ไหมคะ ก็คือชาร์จแบบนี้เลย
ง่ายมากใช่ครับ
อ๋อ ก็อันนี้ก็คือเป็นไฟบ้านใช่ไหมคะพี่ต้น
ใช่ครับก็คือ อันนี้เดี๋ยวเรื่องโปรโมชั่นเนี่ยเดี๋ยวต้นอธิบายให้ก็คือตอนนี้ทาง เบนซ์ Talingchan ของเราอ่ะที่ออกรถ
ค่ะ
EQB ของเราเนี่ยเราจะแถม wall box แบบนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
พร้อมฟรีค่าติดตั้งไปติดตั้งให้ที่บ้านเลยครับน้องบุ๋มสะด้วกไหม
อ๋อดีมากเลยค่ะโอ สะดวกค่ะ สะดวก
โอ้โหแล้วผู้หญิงใช้ง่ายด้วยใช้ง่ายปะ
ใช้ง่ายค่ะแค่เสียบเข้าไปง่ายมาก
ใช่ ใช่ใช้ง่ายมากเลยก็ส่วนช่อง ดี ซี เนี่ยรองรองรับกระแสตรงนะครับหนึ่งร้อยกิโลวัตต์
ค่ะ ก็คืออันนี้
ถึงสามารถทำได้ให้เข้าเร็วไงครับใช้เวลาแค่สามสิบสองนาทีเอง
อ๋อก็คืออันนี้คือหัว fast charge ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่แล้วถูกต้อง
ก็เวลาเราไปชาร์จตามสถานีเราก็นั่งทานกาแฟนั่งทานขนม
คุณบุ๋มชอบนั่งทานกาแฟอยู่แล้วโอ้ชิลๆเลย
ใช่ค่ะ ก็แป๊บเดียวแน่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ชิลๆเลยสบายเลย
โอเคค่ะ บุ๋มอยากเห็นด้านในอะค่ะพี่ต้นค่ะพี่ต้นบุ๋มก็อยากจะเห็นข้างในรุ่น
ขนาด
EQB อะค่ะว่าเป็นยังไงพี่ต้นเข้าพาเข้ามาดูแล้วก็คืออันดับแรกเลยที่บุ๋มเห็นก็คือพวงมาลัยค่ะ เหมือนพวงมาลัยรุ่นอื่นไหมคะ
เป็นพวงมาลัย เอ็ม จี แบบท้ายตัดน้องบุ๋มนี่ไง
อ๋อ ก็คือเป็นเหมือนพวกอ่ารุ่นอื่นมันพวกแนปป้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้เป็นหนังเนป้าด้วยน้องบุ๋ม
มันก็จะแบบทำให้เราแบบเออใช่ค่ะ
กระชับมือจับใช่
แล้วก็ multifunction ด้านนี้ก็คือสามารถที่จะกดแบบนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับทางด้านขวาก็จะเชื่อมต่อทางด้านตรงนี้น้องบุ๋มแล้วก็ทางด้านนี้เชื่อมต่อทางด้านนี้อันนี้จะเป็นจอที่เชื่อมต่อแล้วน้องบุ๋ม
ค่ะ อืมจอใหญ่มากเลยพี่ต้น
ชอบไหม
บุ๋มชอบแล้วบุ๋มเห็นอีกอันนึงคือที่สวยก็คือจะเป็นด้านเนี้ยค่ะ
ที่เรากำลังเปิดโชว์อยู่นี่่เป็นแบบใหม่เลย
ใช ค่ะคือสวยมาก
เป็น ambient light แบบใหม่เลย แล้วก็อันนี้
คือ เห็นไฟที่ชัดเจนมากเลยพี่ต้น
เดี๋ยวพี่ต้นเนี่ยเปิดไฟโชว์ไปเรื่อยๆดู
คือประมาณว่าแบบขับรถแต่ละวันในสีก็จะไม่เหมือนกัน
ตอนคืนสวยมากเลยนะผมแบบแบบอยากจะปอดเงี้ย
นี่คือเหมือนเขาออกช่องแอร์ด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ ด้านข้างเลย
อ๋อค่ะ
ใช่แล้ว นี่เป็นได้หมดเลย
ช่องแอร์ก็มีไฟตามที่เราเปลี่ยนเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ด้านข้าง แล้วก็ทางด้านข้างของน้องบุ๋มด้วย
อ๋อค่ะ แล้วก็รุ่นนี้ผมสังเกตคือหลังคาสลูป
อ่ะแน่นอนคร
คือตรงไหนัคะ
บ
อ๋อตรงนี้เลย
นี่
อ๋อ
น้องบุ๋มช่างสังเกต
ใช่ พอดีเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีหลังคาสลูปก็คือเขาแบ่งเป็นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังอย่างนี้ใช่ไหมคะ คือถ้าเปิดแล้วอ่ะมันรู้สึกแบบรู้สึกว่าเราขับรถแบบ
นี่เดี๋ยวต้องเปิดให้อีกทีหนึ่ง นี
อ๋อว้าวมากค่ะ
่ ชอบไหมครับ
ชอบเลยค่ะ รู้สึกว่าเหมือนเราได้นั่งรถสปอร์ตที่มันเป็นรถเก๋งสปอร์ตแต่ว่ามันเป็นรถ เอส ยู วี
ใช่แล้ว และเบาะที่น้องบุ๋มนั่งเนี่ยจะเป็นเบาะ Artico พร้อมกับ Micro Cut นะครับ เป็นเฉพาะพิเศษของรุ่น EQB เลย
แล้วเขาเหมือนมีด้ายแดงเป็นตะเข็บด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ตัดสับด้ายแดงด้วย ใช่ครับ
อ๋อ สวยดีนะคะ เป็น
นี่
มันมีดีไซน์
ที่ใส่ของวางของ อันนี้จะเป็น wireless charge นะครับ
ค่ะ
สามารถวางโทรศัพท์แล้วก็ชาร์จเลย
ก็คือเอาโทรศัพท์วางได้เลย
ใช่แล้ว
แล้วถ้าผมจะเชื่อมต่อ
เชื่อมต่ออันนี้จะเป็นระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ รองรับ Apple and Apple CarPlay Android Auto
ค่ะ ก็คือสามารถเชื่อมได้เลย เป็นบลูทูธได้เลยไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้ต้องใช้สายจ้ะน้องบุ๋ม
อ๋อ ใช้สายก็คือเสียบตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
แค่นั้นเอง ใช่ค่ะ มีช่องเชื่อมต่อเรียบร้อยหมดทุกอย่างอย่างนี้ค่ะ
Type C ใช่ไหมคะ ตรงนี้โอเค
ใช่ค่ะ
ง่ายมากแล้วตรงนี้ก็คือสามารถทัชสกรีนได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นโหมด touch screen ค่ะน้องบุ๋ม
อ๋อ โอเคค่ะพี่ต้น
อันนี้ก็จะมีโหมดปรับ Dynamic ก็คือสามารถปรับเป็นโหมดสปอร์ตตามนี้ได้เลย
อ๋อค่ะก็คือใช้ง่ายตรงนี้ก็คือทัชสกรีนหน้าจอได้
น้องบุ๋มน้องบุ๋มอยากจะขับเร็วสปอร์ตขึ้น ใช่ครับ สามารถ touch screen ได้
อ๋อ
ดูอัตราการสิ้นเปลือง
ค่ะ อ๋อก็คือเราสามารถดูตรงนี้ได้เลยว่า
ได้เลยครับน้องบุ๋มอันนี้คือเวลาเราขับปุ๊บเนี่ยชาร์จ
เราขับรถไปได้เท่าไหร่
การชาร์จไฟก็ค่อยเข้ามาด้วย
อ๋อค่ะ วิธีการใช้งานคือง่ายมาก แล้วก็เป็นฟังก์ชันภาษาไทยด้วย
ใช่ ใช่ใช่ คือผู้หญิงขับสามารถใช้งานได้สบายเลยครับ
อ๋อ ค่ะ ดีมากเลยค่ะพี่ต้น
และนี่อีกอย่างที่อยากที่จะบอก
แล้ว ค่ะ
อันนี้คืออะไรน้องบุ๋ม
อันนี้จะเป็นปุ่มช่วยจอด
ระบบ ช่วยจอดถูกต้อง
ใช่ก็คือเวลาเราหาช่องจอดอะไรอย่างเงี้ยคือเรากดปุ่มนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่ผู้หญิงน่าชอบมากเลย
ใช่บุ๋มมาชอบมาก
ถึงจะซื้อ Mercedes-Benz ของเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจอดง่าย อีกอย่างหนึ่งพี่ต้นที่ผมเห็นพี่ต้นเมื่อกี้พูดว่ามีแอร์ด้านหลังผมอยากเห็นแอร์ด้านหลัง
อ่าเดี๋ยวเราค่อยไป ด้านหลังกัน
ได้ค่ะพี่ต้นนะไปดูแอร์ด้านหลังกันนะคะว่า
โอเค ไป้า
ช่องแอร์เขาเป็นยังไง
จึ๊บ
ก็คือแต่ว่าเราสามารถปรับโหมดแอร์ก็คือ
ห้องแอร์ใหม่
ด้านหน้าเหรอคะพี่ต้น
ใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ มันยังมีข้อมันมันยังมีอ่า
มีช่องเชื่อมต่อด้วย
สาย ยู เอสบี
ใช่ Type C
มีที่วางของได้เล็กน้อยด้วยนะคะแต่
น้องบุ๋มสูงเท่าไหร่น้องบุ๋มสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าแต่ผมว่า
สบาย
head
กว้างไหมกว้างไหม
headroom legroom ผมนะโอเคมากเลยในการนั่งเบาะหลังเนี้ยค่ะ
และซันรูฟนี่เป็นสองช่องเลยน้องบุ๋มเห็นป่ะ
ใช่ค่ะ มันทำให้เราดูแบบเหมือนไม่แออัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนช่วงขาผมอะเหลือเยอะมาก แล้วก็ช่วง headroom ผมอะก็จะเหลือเยอะนะ ถ้าใครถ้าใครแบบอ่าตัวเล็กกว่านี้อาจจะแบบนั่งได้แบบสบายมากๆ แต่ผมก็ว่าโอเคแล้วนะ ประมาณเนี้ยโอเคมาก กว้างแบบนั่งสบาย พี่ต้นถ้าผมสนใจ EQB สองห้าศูนย์ AMG Line เนี่ย ก็คือสามารถสั่งจองได้เลยไหม หรือว่าต้อง pre-order หรือได้รถเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ได้เลยครับน้องบุ๋มซึ่งอย่างคันนี้รถของลูกค้าพี่ต้นใช่ป่ะจองมาเดือนสามจริงๆอ่ะต้องรับรถประมาณตุลาแต่ว่าลูกค้าของพี่อ่ะพี่มองว่าโอเคเราน่าจะมี
ค่ะ ค่ะ
สั่งมาได้ก่อนก็เลยให้ลูกค้าทำไฟแนนซ์ซึ่งทำไฟแนนซ์แค่วันเดียวพออีกวันรุ่งขึ้นปุ๊บผ่าน
ก็คือรู้ผลเลย
ใช่ครับพอรู้ผลเลยปุ๊บ
โห Amazing มากเร็ว
พอรู้ผลเลยปุ๊บทาง Benz Talingchan นี่ก็สุดยอดมากครับสามารถหารถมาให้ลูกค้าลงได้เลย
ว้า ตอนนี้
EQB มีทั้งหมดหกสีครับน้องบุ๋มจะมีสีขาวสีขาว
ค่ะ ค่ะ สีขาวค่ะด้านนี้
สีดำ สีเทา
ค่ะค่ะ
สีบลูน้ำเงินนะครับผมแล้วก็สีทอง
ค่ะ
rose gold
ค่ะ จะสั่งจองก็คือสามารถเข้ามาที่ Benz Talingchan ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่หรือถ้าไงก็ติดต่อมาทางทางพี่ได้เลยหรือทางน้องบุ๋มได้เลยเดี๋ยวเรา
ได้ค่ะ